เห็นไหมบรรยากาศแบบนี้ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานกันนะ ถ้าไม่มีแดดนิดๆมันก็จะสวยอยู่นะ ถ่ายภาพอะไรมันก็จะแบบมีแสงเนาะ มองไกลๆเหมือนดอกลาเวนเดอร์เลย ดูสิ ขนนกนะคะ อ๋อ วันนี้มีแดดนะคะ แต่แดดไม่จ้าเท่าไหร่ มาเดินทุ่งข้าวสาลีแล้ววันนี้ เมื่อวานผิดหวังนะคะ ไปบิงเง่น มันฝนตกนะคะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนทิศทางนะคะ ห่างจาก หมู่บ้านที่สาอยู่3 กิโลนะไม่ไกล ถ้าฝนตกก็สามารถกลับเข้าบ้านทันนะ <laughs> โอ้ย อากาศดี ถึงแดดจะไม่จ้า มีลมมันหนาวนิดหน่อยนะ ลมมันแรงอยู่ นี่ข้าวสาลีเพื่อนๆ พามาดูทุ่งข้าวสาลีนะ สาจะเดินทุ่งแล้ววันนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว มีปลาหลอมปลาแหลมนะคะ ดูดอกป๊อปปี้ ช่วงนี้ดอกป๊อปปี้กำลังบาน สาก็ไม่รู้ว่าปีนี้เขาปลูกดอกป๊อปปี้ไว้ที่ไหนนะ ปกติมันจะเป็นไร่ป๊อปปี้เลยนะ สุดลูกหูลูกตา จำไม่ได้แล้วว่านานแล้วเนาะ ดู เดินรับลมรับแดดนิดนึงนะคะ นี่ให้ดูทุ่งข้าว ตอนนี้มันกำลัง เป็นรวงยังไม่แก่นะคะเพื่อนๆ มันเลยการตั้งท้องมาแล้ว เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมันตั้งท้องเนาะ ตอนนี้ก็แบบ เป็นเมล็ดแล้วค่ะ เมล็ดหนุ่มนะ เป็นหนุ่ม ยังไม่แก่นะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเนาะ อีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเก็บเกี่ยวเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บเกี่ยวช่วงไหน ให้ดูดอกไม้ป่า วันนี้ไม่เห็นมีนกกระจอกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ดอกป๊อปปี้ป่าปลาย เสียงรถตำรวจนะ ไม่ใช่เสียงรถพยาบาล วิ่งเร็วมากเลยนะ รถที่เยอรมันเนี่ย รถตำรวจนี่ก็วิ่งเร็ว ถ้าได้ยินเสียงไซเรนนะ ต้องจอดชิดขวานะคะ หรือชิดซ้ายก็ได้ ให้รถวิ่ง รถตำรวจนะเพื่อนๆ ทางมอเตอร์เวย์ โอโตบานที่ เยอรมันนะคะ เขาให้วิ่ง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะโอ้โหรถบางคันวิ่งนี่เสียวไส้วิ่งช้าไม่ได้นะ ถ้าวิ่งช้ารถคันหลังจะชนตูดเรา โหนี่ อุ้ยสะออน เห็นไหมสุดลูกหูลูกตาเพื่อนๆ ปีที่แล้วที่เขาปลูก ทานตะวันนะคะไร่เนี้ยปีนี้เขาจะปลูกข้าวสาลีเนาะเขาจะปลูกสลับกัน แต่ละปีเขาจะปลูกไม่เหมือนบ้านเราอะปีนี้ปลูกมันสำปะหลังปีต่อไปปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยปีต่อไปปลูกข้าวนาปังนาปีก็ว่ากันไป คล้ายๆกันเหมือนปรับหน้าดินอะ เสียงไฟฟ้ารั้วไฟฟ้านะคะนี่ มันดังป๊อแปะป๊อแปะ เราอย่าไปใกล้มันจะดูดเรา อู้สุดหูตาเพื่อน งามงาม คนเยอรมันเขาเรียกต้นคอนนะคะ ข้าวสาลีนั่นแหละ เขาจะเอาไปทำ อาหารให้นก ทำขนมปัง ลำนะลำข้าวทำขนมปัง โอ้ยทำหลายอย่างทำน้ำมันก็ได้นะคะน้ำมันรำข้าวอะไรเงี้ย โอ้เดินไกลอยู่นะเพื่อนๆโอ้สุดลูกหูลูกตาข้าวสาลีหมดเลยนะ วันนี้พา ช้างน้อยมาเดิน <laughs> พาช้างน้อยมาเดินนะคะ อยู่บ้านก็เล่นแต่เกมกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน หลังจาก10 ปีมาแล้วนี่ <laughs> 10 ปีที่แล้วยังหุ่นเป๊ะอยู่นะ หลังจาก10 ปีนี่ทำไมกลายเป็นช้างน้อยไปแล้ว ยิ่งกลับไทยนะโอ้โหแม่เขาบอกว่า <laughs> นี่สาจะเล่าความขำให้ฟังนะตอนปีนี้สาไปไทยแอร์เวย์เนาะปีที่แล้วสาไปกาตาร์แอร์เวย์เนาะปีนี้ไปไทยแอร์เวย์เขาบอกว่า คือสาจะดัดนิสัยถ้าไปกาตาร์แอร์เวย์มันต้องไป stop flight ที่โดฮาใช่ไหม เมืองฮามาสใช่ไหมเขาจะสูบบุหรี่ สาดัดนิสัยแบบถ้าไม่ stop flight นั่งยาวเลยก็ไม่สามารถสูบบุหรี่ได้ก็คือดัดนิสัยไม่อยากให้สูบเยอะ เพราะรู้สึกว่าจะไออย่างเงี้ย ไอเยอะก็เลยไม่อยากให้สูบก็เลยนั่งไทยแอร์เวย์ไปใช่ไหม ตอนไป นั่งเก้าอี้พอดีนะนั่ง economy เนาะ ชั้นประหยัด นั่งแบบ พอดีเลยนะแต่ตอนกลับ พุงมันปิ้นออกมานะคะเพราะกินเยอะ นั่งไม่ได้ฮะนั่งเก้าอี้นั่งไม่ได้สาก็ถ่ายรูปไว้หัวเราะจะตาย เอาให้แม่ก็ดูแม่หัวเราะใจ แทนที่กลับไทยอากาศมันร้อนมันจะต้องตัวเล็กใช่ไหมมันต้องผอมอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้น้ำหนักเพิ่ม3 กิโล นี่โหเพื่อนๆดู ข้าวสาลีนะ สุดลูกหูลูกตา บรรยากาศ โอ้ตรงนู้นมันจะติดถนนนะคะ โอ้รถมอไซค์ขนาดแดดไม่จ้านะ ยังพากันเอามอไซค์มาขับกัน ถ้าไปเส้นที่จะไปเมืองโคโลนนะ เส้นนั้นอะโอ้โห มอไซค์ทั้งนั้นเลย ชอปเปอร์ฮาร์เลย์มอไซค์ที่มันเป็นสามล้อเขาเรียกรถ truck หรือเปล่าเขาขนกัน โอ้โห ดอกงามอ่ะอุ้ยงามเขาปลูกแซมกันนะคะ นี่ นาเมอร์สวานอันนี้แหละที่เขาไปทำน้ำหอมเพื่อนๆดอกอะไรเนาะนี่ว่าอีดัส ชุนโอ้สวยมากเลย นี่เหรอยังมีคนเดินมาถ่ายรูปกันอยู่นะ นี่ อันนี้คือต้นลาบนะคะ เขาจะปลูกแซมกัน โอ้สวยอ่ะ สวย สวยมากเลย มีผึ้งตัวใหญ่ด้วยนะ บอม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  <laughs> ตัวใหญ่ ไม่เคยโดนตอดอันเนี้ย โอ้ย มันกลิ่นหอมนะคะ ดอกอันนี้ที่เขาไปทำน้ำหอมทำสบู่อาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำนั่นเอง ทำหัวน้ำหอมแล้วก็ทำครีมอาบน้ำ โอ้ สวยจริง โอ้ดีเนี่ยให้ดู ซูมใกล้ๆเลยนะ งามเนาะ ยังหลงเหลือให้เราได้ถ่ายกันนะ เห็นไหมโอ้งาม งามจริงๆ ดอกสีนี้ โชคดีมากเลย วันนี้เดินมาโซนนี้เราเห็นดอกไม้ได้ถ่ายแล้ว ชอบธรรมชาติแบบนี้ล่ะ ตอนแรกมาอยู่เยอรมันใหม่ๆนะคะ เห็นหญ้ารกๆอย่างเงี้ยไม่กล้าเดินเข้ามา แฟนถามว่าเดินเข้าไปได้ เธอเดินเข้าไปได้ สาก็บอกว่าไม่กล้าเดิน กลัวงู ที่นี่ไม่มีงูหรอก <laughs> ไม่เหมือนเมืองไทย เพราะอากาศมันหนาวเนาะก็จะไม่มีงูเนาะ หนูดูเนาะเพื่อนๆดู น้ำมูกกันไหลนี่เนาะเห็นไหมบรรยากาศแบบนี้ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานกันนะ ถ้าไม่มีแดดนิดๆมันก็จะสวยอยู่นะ ถ่ายภาพอะไรมันก็จะแบบมีแสงเนาะ ดูสิตอมกันสนุกเลยนะเธอ นั่นแหละค่ะก็จะเดินลัดเข้าไปตรง ที่เขาเลี้ยงสัตว์เนาะ โอ้ยชอบมากเลยอ่ะมันขึ้นแซมกันเนาะมันขึ้นเอง ตามธรรมชาติแน่เลยมันถึงได้แซมกันขนาดนี้เพื่อนๆ เนี่ย โอ้โซนนี้สวยมองไกลเหมือนดอกลาเวนเดอร์นะ ใช่ไหมมองไกลเหมือนดอกลาเวนเดอร์เลย งาม น้ำมูกไหลนี่ งามขนาด เสียงจักจั่นเลไลก็ร้องมันเป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติแบบนี้ หาดูยาก ดูได้เฉพาะหน้านี้เท่านั้น อันนี้มันเข้าฤดูร้อนของเยอรมันแล้วนะแต่มันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะคะคือฝนตกเกือบทุกวันมันเหมือน ฤดู ใบไม้ร่วงอ่ะคือฝนมันจะตกแบบนี้แต่มันก็ดีอย่างที่ว่าถ้าฝนตกวันเว้นวันเนาะ มันก็ทำให้ตรงพืชไร่หรือว่าดอกไม้หรือว่าต้นข้าวสาลีมันงามนะมันไม่เหี่ยวไม่แห้ง พอตกสักแป๊บหนึ่งมันหยุด แล้วก็มีแดดรำไรมีลมหน่อยๆมันก็ทำให้อากาศมันสดชื่นนะ ทำให้อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาว อยู่ประมาณสัก16องศาตอนนี้นะมันก็ ดีนะบรรยากาศดี มันไม่ร้อนอบอ้าวอ่ะ เนี่ยเพื่อนยายสาจะเดินบกเข้าไปตรงโน้นนะคะ โอ้ชอบมากเลยอันนี้จะเป็นทางรถไถเวลาช่วงที่เขา ฉีด เขาเรียกฉีดกันแมลงหรือฉีดไอพ่นเขาจะขับตรงกลางนี้เลยนะแล้วก็ฉีดเหมือนฉีดยาบ้านเราอ่ะเวลาข้าวเป็นรวงก็ฉีด ป้องกันแมลงป้องกันหนูป้องกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ นี่ก็จะเป็นทางเดินไปตรงโน้นนะคะ จะมีต้นลาเห็นอยู่เนาะ เห็นแกะไหมตรงนี้ก็เดินได้นะ ก็ชอบเดินต้องไปทะลุด้านหลังตรงนะ นี่เพื่อนๆดู แกะนอน นอนหลับแล้ว เราเดินมาทะลุเส้นนี้นะ แกะขาว นอนหลับละ อันนี้เป็นฟาร์มเอกชนนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศมันก็จะ จัดระเบียบสวนได้สวยแล้วก็บรรยากาศร่มรื่น น่าเดินนะคะ แต่ เพราะมันเป็น private ไง เป็นของส่วนบุคคล แต่เราเข้าชมฟรีได้นะ ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วทีนี้ถ้าเป็นของรัฐบาลมันก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ ไม่ได้จัดการไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ดูเขาก็จะมาดูไอ้นี่กัน อันนี้เป็นสาเคยรีวิวเนาะ เป็นสถานที่ รีวิวจัดแต่งงานพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กัน ว่า โอ้ย เธอสลับกันนะ พี่ดัน เอา มาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะ ตอนนี้กำลังปลูกต้นทานตะวันนะคะ เนี่ย อันนี้ปลูกให้ตัดนะคะ ทานตะวันสำหรับตกแต่งดอกนี้ โบตัน หมดแล้ว นี่แหละ ดูบรรยากาศ